สวัสดีค่ะ Topsib เบียนพาหนะทางน้ำอย่างเรือที่มีขนาดใหญ่ พูดไปใครจะเชื่อว่าวันดีคืนดีจะล่มจมหายไปในน้ำ ซึ่งบางลำก็ดีกลายเป็นปะการังตามธรรมชาติ แต่ก็ยังมีอีกหลายลำที่สร้างความเสียหาย ส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมมหาศาล ไม่รู้ว่าโชคดีหรือเปล่า ที่เหตุการณ์เหล่านี้ถูกบันทึกเอาไว้ แต่ที่แน่ๆ มันน่าสะพรึงกลัวและเหลือเชื่อสุดๆไปเลย ยู เอส เอส Spiegel Grove ปลดประจำการ เรือรบที่ประจำการมาเป็นเวลานาน เมื่อเสื่อมสภาพยังคงสร้างประโยชน์ให้ท้องทะเลได้ อย่างเรือ ยู เอส เอส Spiegel Grove ความยาว หนึ่งร้อยหกสิบ เมตร ที่ประจำการรับใช้กองทัพมากกว่า สามสิบ ปี ต่อมาในปี สองพันสอง Spiegel Grove ที่เมื่อไร้ประโยชน์แล้วก็มีคุณค่าอีกครั้ง เมื่อถูกลากมาจมลงที่คีลาโก ความลึกราวๆ สี่สิบ เมตร เพื่อสร้างแนวปะการังเทียม แต่การจมของเรือลำนี้กลับไม่เป็นไปตามแผน เพราะมันพลิกตะแคงจนไม่สามารถแก้ไขได้ โชคดีที่พายุเฮอริเคนเดนนิส มาจัดการให้เรียบร้อยในอีก สาม ปีต่อมา ก็เลยกลายเป็นจุดดำน้ำยอดฮิตของนักท่องเที่ยวในปัจจุบัน เรือ เอ็ม วี Express Pearl ระเบิด หนึ่งในเหตุการณ์สร้างความเสียหายร้ายแรงที่สุดบนท้องทะเลของศรีลังกา เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา คงต้องยกให้ เอ็ม วี Express Pearl เรือบรรทุกสินค้าสัญชาติสิงคโปร์ บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์เกือบ หนึ่งพันห้าร้อย ตู้ จากอินเดียเข้าเทียบท่าที่โคลัมโบ ต่อมาเกิดเหตุไฟไหม้และระเบิด เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงเข้าไปควบคุมเพลิง พบว่าตอนนั้นเรือมีสภาพควันโขมงไปทั่วบริเวณ จึงช่วยกันอพยพลูกเรือทั้งหมด ก่อนที่เรือจมดิ่งสู่ใต้ท้องทะเลลึก ยี่สิบสอง เมตร และสารเคมีรั่วไหลไปกับทะเล เมื่อวันที่ สอง มิถุนายนปีเดียวกัน ไม่รู้ว่าค่าเสียหายเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆ คงส่งผลกระทบกับสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไม่น้อยเลย จุดจบของเรือ เอ็ม วี วากาชิโอ ถึงเป็นเรือสัญชาติญี่ปุ่น ก็ใช่ว่าจะเกิดเหตุไม่คาดฝันไม่ได้ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบ เรือบรรทุกสินค้าวากาชิโอ เดินทางจากจีนไปยังบราซิล แต่เรือแล่นเกยตื้นกระแทกเข้ากับแนวปะการัง ที่พอยเดสนี นอกประเทศมอริเชียส ทำให้เรือแตกมีน้ำมันรั่วออกมา สร้างปัญหาสิ่งแวดล้อมบนชายหาด แน่นอนว่าสภาพพังเสียหายขนาดนี้ เลยถูกลากออกไปทิ้งทะเลที่ความลึก สองพัน เมตร โดยด้านท้ายเรือค่อยๆจม ส่วนด้านหน้าเชิดหงายขึ้นฟ้า ก่อนดำดิ่งสู่ใต้พื้นน้ำอย่างช้าๆ แต่หนักแน่น สมกับเป็นเรือใหญ่ยาว สามร้อย เมตรจริงๆ โยกี้ ซุปเปอร์ยอชต์โดนคลื่นซัด เรือยอชต์สุดหรูระดับพันล้านบาท แม้จะสะดวกสบายขนาดไหน ก็ไม่การันตีว่าจะรอดจากเรือล่มได้ เช่นเดียวกับโยกี้ เรือซุปเปอร์ยอชต์ที่ทันสมัยที่สุดในปี สองพันสิบเอ็ด ก็โดนเช่นกัน โดยในปี สองพั พันสิบสอง ระหว่างเดินทางจากตุรกีไปซ่อมแซมที่เมืองคานของฝรั่งเศส ขณะพักลอยลำอยู่นอกชายฝั่งเกาะสกีลอส สภาพอากาศที่เลวร้ายและมีคลื่นสูงกว่า สาม เมตร โยกีค่อยๆเอียงและจมลงทะเลอีเจียน โชคดีที่ลูกเรือทั้ง แปด คนช่วยเหลือได้อย่างปลอดภัย แม้จะมีการสอบสวนสาเหตุเรือล่มครั้งนี้ แต่กลับไม่มีการเปิดเผย ไม่รู้ว่าจะมีอะไรซุกซ่อนเอาไว้อยู่หรือเปล่านะ สเทลล่าแบนเนอร์บรรทุกน้ำหนักเกิน เรือมักใช้ในการขนส่งสินค้าน้ำหนักเยอะหรือปริมาณมาก แต่ถ้ามันเกินขีดจำกัด ก็อาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้ อย่างในคลิปนี้เป็นกรณีของเรือสเทลล่าแบนเนอร์สัญชาติเกาหลีที่ขนแร่เหล็กกว่า สามแสน ตัน ออกจากท่าวาเล่ไปส่งที่ประเทศจีนเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบ แต่ด้วยน้ำหนักมหาศาลทำให้ท้องเรือครูดไปกับพื้นใต้ทะเลเป็นระยะทางราวๆ หนึ่งร้อย กิโลเมตร แม้จะถ่ายสินค้าออกจนเรือลอยตัวได้ แต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นเกินเยียวยา จึงถูกลากไปทิ้งให้จมอยู่ใต้ทะเลลึก ก็หวังว่าครั้งนี้จะเป็นบทเรียนราคาแพง น้ำท่วมเรือเรสปอนเดอร์ เมื่อเกิดไฟไหม้ก็ต้องใช้น้ำดับไฟ แต่บางครั้งถ้าใช้น้ำมากไปก็ไม่ใช่เรื่องดี เหมือนกรณีของไฟไหม้เรือวางสายเคเบิลเรสปอนเดอร์ในทะเลจีนตะวันออกของเกาหลีใต้ เมื่อเดือนกันยายน ปี สองพันยี่สิบ โชคดีที่ลูกเรือกว่า หกสิบ ชีวิตได้รับการช่วยเหลืออย่างปลอดภัย ซึ่งทีมกู้ภัยฉีดน้ำดับเพลิงที่ลุกไหม้อย่างรุนแรงนานถึง สิบสอง ชั่วโมง แต่ไฟไม่ดับกลับทำให้เรือค่อยๆจมลงหายไปทั้งลำเฉยเลย เอาแบบนี้ใช่หวังดีประสงค์ร้ายหรือเปล่านะ ปะการังเทียมจากเรือเดอะทวินเคป หากเรือข้ามฝั่งล่มระหว่างปฏิบัติหน้าที่อาจเป็นเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัว แต่กรณีของเดอะทวินเคปที่ใช้ข้ามฝั่งจากเคฟเมกับเลเวสในยุค เจ็ดสิบ เป็นเรื่องน่ายินดี เพราะมันถูกจมลงไปเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของแนวปะการังเทียมเดลเจอร์ซีแลนด์ ด้วยความสูง ยี่สิบเอ็ด เมตร และมีหลายชั้น กลายเป็นคอนโดสุดหรูหราของชุมชนใต้ท้องทะเลไปเลย โปรดระวังเรือเดอะคราเคน การจมเรือสักลำไม่น่าจะต้องเสียค่าใช้จ่ายมากมาย แต่เรือบรรทุกสินค้าคราเคนความยาว หนึ่งร้อยสิบสาม เมตรของญี่ปุ่น ที่สร้างขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เมื่อปลดระวางต้องใช้งบประมาณกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านบาท ในการทำความสะอาดและลากเรือจากเกาะตรินิแดดไปยังเมืองบาวส์วิลทางใต้ของอ่าวเม็กซิโก เพื่อสร้างโครงการแนวปะการังเทียมในปี สองพันสิบหก การส่งเรือลงไปใต้ทะเลใช้วิธีเจาะผนังเรือขนาด หนึ่งจุดห้าคูณสาม เมตร สองช่อง ปล่อยให้น้ำทะลักเข้าไปเพิ่มน้ำหนัก จนค่อยๆจมลงไปทีละนิด และสงบนิ่งที่ก้นทะเลลึก สี่สิบสอง เมตร กลายเป็นบ้านแสนอบอุ่นของสัตว์ทะเลต่อไป วอยซีเบอร์นาเดตตีถูกยึด หากใครทำผิดก็ต้องให้โอกาสทำเรื่องดีๆบ้าง อย่างในคลิปนี้เป็นกรณีของเรือบรรทุกสินค้า บอยซีเบอร์นาเดตตีที่ถูกรัฐบาลสหรัฐยึดไว้ที่ท่าเรือไมอามีเมื่อปี สองพันสิบหก เพราะพบสิ่งผิดกฎหมายมูลค่ากว่า หนึ่งพัน ล้านบาท ต่อมาถูกบริจาคให้โครงการแนวปะการังเทียมเซนต์ลูซีเคาน์ตี้เมื่อปี สองพันสิบเก้า โดยนำมันมาจมลงในมหาสมุทรแอตแลนติกลึก สามสิบ เมตร ทางใต้ของปากน้ำฟอร์ตเพียร์สราว ยี่สิบสอง กิโลเมตร ท่ามกลางสักขีพยานมากมาย ซึ่งมันค่อยๆเอียง พร้อมน้ำทะลักท่วมลำเรือ ก่อนปักหัวพุ่งลงไปใต้ทะเลอย่างรวดเร็ว เพื่อสร้างชุมชนแห่งใหม่ให้สัตว์ทะเลต่อไป เรือเรน่าแยกออกเป็นสองส่วน ความผิดพลาดของมนุษย์อาจเป็นสาเหตุของเหตุไม่คาดฝันหลายๆกรณี ซึ่งเรือบรรทุกสินค้าเรน่าที่ปล่อยลงสู่ทะเลตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถือเป็นเคสตัวอย่างสุดระทึกขวัญ โดยการวางแผนเดินเรือที่ผิดพลาดระหว่างการเดินทางจากนาเปียไปยังทัวรังกาในเดือนตุลาคม ปี สองพันสิบเอ็ด ทำให้เรือพุ่งชนแนวปะการังเอสโทราเบด้วยความเร็วสูงจนเรือแตกเป็นสองส่วน ทำให้ตู้สินค้าและน้ำมันเชื้อเพลิงกว่า สองร้อย ตันร่วงหล่นปนเปื้อนในทะเล ส่งผลเสียต่อระบบนิเวศมหาศาล จนกระทั่งเดือนเมษายน ปี สองพันสิบสอง เรน่าถึงได้ถูกซัดจมทะเลหายไปทั้งลำ ไม่รู้ว่าเสียหายไปเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆ คงจะเข็ดหลาบไปอีกนาน จมเรือลูลูสร้างแนวปะการัง ปะการังคือเสน่ห์ใต้ท้องทะเล แต่เมื่อของแท้มีน้อยก็ต้องทำของเทียมทดแทน เช่นเดียวกับเรือลูลู หนึ่งในเรือบรรทุกสินค้าอีกลำ ที่ถูกส่งไปสร้างเป็นแนวปะการังเทียม ที่ทำให้จมลงเมื่อปี สองพันสิบสาม ในระดับความลึกเพียง สามสิบสาม เมตร บริเวณอ่าวเม็กซิโก ไม่ไกลจากหาดออเรนจ์ในน่านน้ำอลาบามา โดยส่วนท้ายเรือหย่อนลงอย่างช้าๆ แต่พอน้ำไหลเข้ามา เรือก็ดำดิ่งสู่ทะเลอย่างรวดเร็ว ยังไม่พอ ก็ส่งลงใต้น้ำยังถูกเจาะช่อง เพื่อให้นักดำน้ำเข้าไปชมบรรยากาศภายในเรืออย่างปลอดภัย แบบนี้นักดำน้ำต้องไปพิสูจน์สักหน่อยว่ามันเจ๋งจริงเหมือนตอนที่เคยใช้งานหรือเปล่า เรือ เอ็ม วี เออร์วิน แต่ก่อนถึงฝั่ง เรือบรรทุกสินค้าที่สร้างมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นับอายุก็เกือบเกือบห้าสิบปี ก็ต้องมีเสื่อมสภาพกันบ้าง โดยวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เอ็ม วี เออร์วิน บรรทุกยูเรีย สองพันเก้าร้อยสอง ตัน จากจอร์เจีย มุ่งหน้าไปยังบัลแกเรีย แต่ด้วยปัญหาคลื่นลมแรง จึงแล่นเข้าไปเทียบท่าบาตินในตุรกี ทว่าแรงกระแทกของคลื่นที่รุนแรง ทำให้กลางลำเรือมีรอยแยก น้ำทะลักเข้ามาภายใน จนมันค่อยๆจมดิ่งสู่ท้องทะเล สาเหตุหลักๆ ก็มาจากความเก่า และขาดการบำรุงรักษาที่ดี เลยทำให้ไม่ถึงฝั่งฝันอย่างที่เห็นนี่แหละ บ้านใหม่ใต้ทะเลของ เอ็ม เอฟ Aerosun พูดถึงสแกนดิเนเวีย หลายคนอาจนึกถึงเรือไวกิ้ง แต่ที่เดนมาร์กยังมีเรือที่เป็นประวัติศาสตร์อีกลำหนึ่ง นั่นคือ เอ็ม เอฟ Aerosun เรือข้ามฟากขบวนสุดท้ายที่เคยให้บริการระหว่างเกาะแอโรกับเมืองฟูเนนมานานกว่า สี่สิบ ปี หลังปลดระวางและถูกทิ้งร้างตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เรือข้ามฟากความยาว ห้าสิบห้า เมตร ถูกปัดฝุ่นนำสร้างประโยชน์อีกครั้งในการสร้างแนวปะการังเทียมที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ โดยถูกส่งลงสู่ก้นทะเลสเวนบ็อกซาวในเดือนตุลาคม ปี สองพันสิบสี่ ด้วยการปล่อยน้ำไหลทะลักเข้าท่วมเรือจนค่อยๆ ดำดิ่งลงไปสร้างทิวทัศน์ใต้ทะเลให้โดดเด่นต่อไป The High Lake Garut ถูกปลดระวาง ที่ฟลอริดามีโครงการแนวปะการังเทียมมากที่สุดในสหรัฐอเมริกา โดยแนวปะการังเทียมไฮเลการุรีฟนอกชายฝั่งมาตินเคาน์ตี้ก็เป็นอีกแห่งหนึ่งที่น่าสนใจ โดยแนวปะการังดังกล่าวสร้างจากเรือขนส่งสินค้าไฮเลการุตความยาว หกสิบแปด เมตร ที่ปลดระวางแล้วนำมาตรวจสอบจนตรงตามข้อกำหนด และถูกส่งลงใต้น้ำลึก ห้าสิบหก เมตร ในเดือนเมษายน ปี สองพันสิบสี่ ซึ่งระหว่างดิ่งลงสู่ท้องทะเลมันเอียงไปทางซ้ายเล็กน้อย แล้วค่อยๆจมลงไปในท่าตั้งตรงอย่างสมบูรณ์แบบ ยามลอยอยู่บนทะเลก็ดูโดดเด่นเป็นสง่า พอลงไปอยู่ใต้ทะเลก็ยังคงความเท่ไม่เปลี่ยนแปลง จมเดอะเรดี้รักสู่ท้องทะเล การสร้างแลนด์มาร์คเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว สามารถสร้างผลประโยชน์ได้อย่างมหาศาล เช่นเดียวกับปอมปาโนที่จับมือกับอีสเลคาสิโนระดมทุนกว่า สิบ ล้านบาท เพื่อประมูลเรือบรรทุกน้ำมันเลดี้ลักความยาว เก้าสิบแปด เมตร ที่สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด และถูกปลดระวางเพื่อสร้างแนวปะการังเทียมที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในฟลอริดา โดยในเดือนกรกฎาคม ปี สองพันสิบหก เรือลำนี้ถูกจมลงอย่างช้าๆ ทางตะวันออกเฉียงใต้ของหาดปอมปาโน ท่ามกลางเรือลำอื่นๆ มาเป็นสักขีพยาน ทำให้จุดเรือล่มความลึก สามสิบแปด เมตร เป็นแหล่งดึงดูดรายได้ให้กับนักท่องเที่ยวได้เป็นกอบเป็นกำ เรียกว่าลงทุนครั้งเดียว คุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลย จุดจบของเรือ ยู เอส เอส ราซิน ด้วยศักดิ์ศรีของเรือรบ ถ้าจะจบอย่างสวยงาม ต้องจบอย่างชายชาติทหาร อย่างเรือรบ ยู เอส เอส ราซิน ระหว่างบรรทุกขนาด ห้าพันหนึ่งร้อย ตัน ซึ่งรับใช้กองทัพสหรัฐเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก่อนปลดประจำการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม จนเมื่อเดือนกรกฎาคม ปี สองพันสิบแปด ถูกนำไปเป็นเป้าทดลองขีปนาวุธในการฝึกซ้อมรบทางทะเลในมหาสมุทรแปซิฟิก โดยระหว่างลอยลำกลางทะเล เรือลำนี้ถูกระดมยิงจากขีปนาวุธทั้งทางบกและจรวดเรือดำน้ำนานกว่าหนึ่งชั่วโมง ก่อนจะค่อยๆดิ่งจมก้นทะเลลึกกว่า สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เมตร เป็นอันจบภารกิจสุดท้ายของเรือประจันบานแห่งกองทัพสหรัฐอย่างกล้าหาญไม่น้อย ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ